สวัสดีครับ อ่า ชาว LINE MAN ต่างจังหวัด LINE MAN กรุงเทพ อ่า เพื่อนพี่น้อง LINE MAN ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนย่อจอ VEVO V ยี่สิบ Pro นะครับ ขั้นแรกเลยเข้าไปโหมดนักพัฒนาครับ อันนี้ให้ตั้งค่าก่อนนะครับ เปิดหมายเลขบิวเหมือนเดิมที่เราตั้งค่ากันนะฮะแตะห้าครั้งตรงหมายเลขบิวนะครับ เดี๋ยวขอใส่รหัสนิดนึง อ่า ครับผม ทีนี้นะครับ แตะห้าครั้งแล้วมาดูที่โหมดพัฒนา เข้าไปตรงคำว่าระบบนะครับ แล้วจะเกิด อ่า โหมดพัฒนาเกิดขึ้นมานะฮะ ปึ๊บ แตะเข้าไปครับ สิ่งที่เปิดนะครับ สิ่งที่เปิด ไหนๆก็เปิดแล้ว ก็เปิดตัวอื่นด้วยเลยนะครับ อ่า ดู ดูต่อไปครับ ครับผม เชิญไปครับ ปิดภาพการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ครับ ภาพอาจจะลายนิดนึงนะฮะ อ่า ปิดนะครับ อ่า ดูตามเลยนะครับ ทำตามเลยนะครับ ทำตามเลยครับ ปิดให้หมดนะครับ สามอันเหมือนเดิม ทุกคนน่าจะรู้อยู่ แล้วก็
ตัวหนึ่ง
อ่า เปิด ซี เอ็กซ์ ครับผม อ่า ดูนะครับ เปิด ซี เอ็กซ์ เนาะ อันต่อไปนะครับ บังคับให้กิจกรรมปรับขนาดได้นะครับ อ่า เลื่อนไปครับ เลื่อนไปอีก บังคับให้กิจกรรมปรับขนาดได้นะครับ ให้เปิดนะครับ แล้วก็เปิดโหมดหน้าต่างรูปแบบอิสระครับ ปึ๊บครับ แล้วก็ออกครับ รีสตาร์ทหนึ่งครั้ง ครับผม รีสตาร์ทครับ อ่า โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เปิดครับ มาแล้ว vivo ห้าจี ตัวใหม่ล่าสุด สำหรับคนที่มีเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตระกูล vivo Oppo ดูได้ครับ อ๋อ แต่ Oppo นี่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยว vivo ตอนนี้ทดลองแล้วใช้ได้ครับ โหลดอยู่ฮะ แป๊บหนึ่ง อ่า เดี๋ยวขอสแกนนิ้วมือแป๊บหนึ่งครับโอเค มาแล้วครับ ทีนี้เข้าแอป LINE Man ครับ โอเคครับ เห็นนะฮะ มาแล้วครับ ครับ อ่า เข้าแอป LINE Man ครับ มาแล้วครับ
ต้องเข้า
ทีนี้การย่อ
มันต้องเข้าตรงนี้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวน้องทำให้ดู อ่า เข้ามาอันใหญ่ก่อนนะครับ อ่า เข้ามาอันใหญ่ก่อน ปัดขึ้นครับ ปึ๊บ อ่า โอเค แล้วดูที่หัวนะฮะ มันจะมีขีด ขีดให้ให้กดตรงตรงตรงเนี้ยฮะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า กดไปปุ๊บ มันจะให้มีทั้งหมดสี่หน้าต่างนะครับ ให้กดที่รูปแบบอิสระนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะย่อแล้ว ทีนี้เราก็ปรับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไปไล่ดูนะฮะว่าของใครการยืนยันรับงานตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ เลื่อนได้ครับ อ่า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ครับผม โอเค คลิปผมส่วนใหญ่เป็นคลิปเรียวๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการพากย์ อ่า นอกเหนือจากการถ่ายนะครับ ใส่กันสดๆเลยอาจจะลายตานิดนึงนะครับ ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ